บทที่ 3342 ผู้นำท้องฟ้าคนแรก ฮันเซนเงียบๆมองไปที่ดาบทองแดงสีม่วงเขารู้ว่ามันต้องมีเล่ห์เหลี่ยมบางอย่าง ถ้าไม่มีก็คงไม่เชิญเขาไปที่นั่นตั้งแต่แรก ฮันเซนรู้ดีแต่เขาเลือกที่จะสงบสติอารมณ์และเฝ้าดู เขาไม่ได้วางแผนที่จะหยุดดาบทองแดงสีม่วง ดาบทองแดงสีม่วงเข้าใกล้ค้อนใหญ่มากขึ้น มันยิ้มให้กับฮันเซน ด้วยพลังของเราฉันไม่รู้ว่าเราต้องรออีกนานแค่ไหนก่อนที่จะรู้ว่าใครในพวกเราจะได้รับชัยชนะ เวลาเป็นสิ่งมีค่าให้ฉันเพิ่มไฟในการดำเนินคดี ด้วยความยินดี ฮันเซนไม่ได้เคลื่อนไหวเขามองไปที่ดาบทองแดงสีม่วงเขาต้องการที่จะดูว่ามันจะทำอะไร ถ้ามันไม่ได้ผลฮันเซนจะไม่เพียงแค่นั่งในที่ที่เขาอยู่ เขาจะหนีไปส่วนการชนะหรือแพ้เดิมพันนี้เขาไม่สนใจ เขาจะไม่ทำอะไรแม้ว่าเขาจะแพ้ ดาบทองแดงสีม่วงไม่สนใจมันหันกลับมาด้ามดาบฟาดเข้าที่หัวค้อนยักษ์ ดง เมื่อค้อนเหล็กถูกตีเสียงสั่นเหมือนฟ้าร้องก็ดังขึ้น แรงสั่นสะเทือนยิ่งน่ากลัวเป็นเหมือนทะเลที่ปั่นป่วน ฮันเซนสามารถใช้โล่หยกน้ำแข็งเพื่อป้องกันการสั่นอันทรงพลังได้เล็กน้อย แต่ภายในการสั่นสะเทือนนั้นมีพลังบางอย่างที่สามารถเขย่าจิตวิญญาณได้ มันเพิกเฉยต่อคุณสมบัติการป้องกันของโล่หยกน้ำแข็งและบุกเข้าไป โหมด Super God Spirit ของฮันเซนนั้นแข็งแกร่งมากร่างกายวิญญาณของเขาแข็งแกร่งวิญญาณที่สั่นสะเทือนของค้อนไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แต่เด็กสาวก็ยังไม่ห่างเหินเช่นกัน เธอกระอักเลือดกำศีรษะและเริ่มร้องไห้ ค้อนนั่นสามารถโจมตีวิญญาณของบุคคลได้ เมื่อเห็นหญิงสาวเจ็บปวดฮันเซนก็ตกใจ ดาบทองแดงสีม่วงเห็นว่าฮันเซนทำได้ดี ซึ่งน่าผิดหวังอย่างไรก็ตามมันรู้สึกผิดหวังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันไม่เคยคิดว่าพลังวิญญาณจะทำลายฮันเซนได้ทั้งหมด ใบหน้าอันเจ็บปวดของหญิงสาวเรียงรายไปด้วยความคาดหวังที่ดาบทองแดงสีม่วงได้ตั้งขึ้นแล้ว ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดมันดึงดูดหาฮันเซนให้ไปที่นั่นเพื่อจัดการกับเด็กหญิงตัวน้อย สมาชิกของทหารและทหารศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ถ้าสมาชิกตายทหารศักดิ์สิทธิ์ก็ตายด้วยการฆ่าเด็กหญิงตัวเล็กๆนั้นง่ายกว่าการเอาชนะฮันเซนนั่นเป็นเหตุผลที่ดาบทองแดงสีม่วงสร้างความคิดที่น่าสมเพชนี้ มันทำให้พลังเขย่าวิญญาณของค้อนเหล็กเอาชนะเด็กหญิงตัวเล็กๆไม่ว่าฮันเซนจะแข็งแกร่งแค่ไหนพลังธรรมดาไม่สามารถสลัดวิญญาณออกไปได้ แม้ว่าจะคาดหวังให้ฮันเซนไม่ดึงผู้หญิงคนนั้นออกจากอำนาจและเขาก็ทำมันจะง่ายกว่าที่จะฆ่าผู้หญิงคนนั้น เมื่อเด็กสาวเลือดออกจากรูทั้งเจ็ดของเธอ ดาบทองแดงสีม่วงก็กระแทกค้อนแรงขึ้น มันยังคงตีมันในขณะที่พูดว่าร่างกายของคุณแข็งแกร่งมาก พลังอันทรงพลังดังกล่าวไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่เด็กหญิงตัวเล็กๆนั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก ขอบคุณที่ถามถึงเธอแต่ฉันแน่ใจว่าเธอสบายดี ฮันเซนก็ใช้โหมดจิตวิญญาณเทพสุดยอดของเขา เจี้ยนกลายเป็นสีขาวที่ดูว่างเปล่า เขาปล่อยไฟสีขาวที่เผาไหม้ด้วยโล่หยกน้ำแข็ง เขาปิดกั้นพลังเขย่าวิญญาณและเก็บไว้ข้างนอก คุณคือฮันเซนใช่ไหม เมื่อเห็นโหมด Super God Spirit ดาบทองแดงสีม่วงจำตัวตนของเขาได้ทันทีว่าเป็นฮันเซนทำให้ดาบทองแดงสีม่วงตกใจ ถ้าฉันเป็นละฮันเซนไม่แปลกใจหลายคนรู้จักเขา ดาบทองแดงสีม่วงเงียบเหตุผลที่อสุราซึ่งเป็น demon อัลฟาที่เข้าใจยากเปลี่ยนบุคลิกและวิธีพูดของเธอเพราะเธอไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอไม่คิดว่าจะได้พบกับฮันเซนที่นั่น พลังของอสุราทำให้เธอเก่งมากด้วยพลังของชูราสูตราเป็นพระสูตรฟ้าเทียมของตระกูลหลัว พลังนั้นสามารถกำจัดทุกสิ่งที่สัมผัสวัตถุได้ แต่มันใช้ไม่ได้กับร่างวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อวิญญาณตายวิญญาณในร่างกายจะเริ่มจุติและเริ่มต้นชีวิตใหม่ กรรมของชาติที่แล้วลดลงเหลือศูนย์ วิญญาณเองไม่มีเหตุหรือกรรมต้องจัดการ มันยากมากที่จะมีมัน โหมด Super God Spirit ของฮันเซนมีพลังวิญญาณยิ่งไปกว่านั้นมันยิ่งใหญ่กว่าวิญญาณแม้แต่อสุราก็ไม่อยากสู้กับใครด้วยร่างกายของฮันเซน เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นอสุรารู้สึกลำบากใจพลังชูราของเธอสามารถสังหาร God Spirit ได้สำหรับฮันเซนไม่มีความมั่นใจที่จะทำแบบเดียวกัน ฮันเซนคิดว่าดาบทองแดงสีม่วงจะทำอะไรได้ แต่ดาบทองแดงสีม่วงหยุดตีค้อนมันไม่ได้ทำให้เสียงเพิ่มเติมใดๆหลังจากนั้นไม่นานมันก็พูดว่าถ้าฉันให้โอกาสคุณในการเป็นผู้นำของ Soldier Weapon Sky คุณสัญญากับฉันอย่างหนึ่งได้ไหม ฮันเซนรู้สึกประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เขาไม่รู้ว่าดาบทองแดงสีม่วงต้องการอะไรจากเขา แต่เขายังคงถามต่อไปว่า สัญญาอะไรคุณ ดาบทองแดงสีม่วงไม่ได้พูดสักพักก็พูดว่า ไม่เป็นไรแม้ว่าเจ้าจะไม่สัญญากับข้าเจ้าก็ยังต้องทำอยู่ดี หลังจากนั้นก็ไม่สนใจว่าฮันเซนจะเข้าใจหรือไม่ดาบของมันมีแสงวิญญาณแสงวิญญาณนั้นไปที่เด็กหญิงตัวเล็กๆดาบทองแดงสีม่วงบินออกไป ฮันเซนไม่เข้าใจเรื่องนี้เขาไม่เข้าใจความหมายของดาบทองแดงสีม่วง แต่เขาตระหนักดีว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้น ดาบทองแดงสีม่วงหายไป แสงวิญญาณเข้าสู่ร่างของหญิงสาว หญิงสาวได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยเวทมนต์ ในท้องฟ้าอาวุธทหารขนาดยักษ์นั้น อาวุธนับไม่ถ้วนส่งเสียงครวญครางพร้อมกัน ราวกับว่าพวกเขากำลังต้อนรับผู้นำ แม้แต่ค้อนที่น่ากลัวก็เข้ามาใน เวลาเดียวกันแท็บเล็ตจีโน่ก็เริ่มเรืองแสงบรรทัดของคำใหม่ปรากฏขึ้น ผู้นำฟ้าคนแรกทหารศักดิ์สิทธิ์ ฮันเซนเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยอาวุธอากาศไปที่หญิงสาว มันล้อมรอบเธอและเข้าไปในร่างกายของเธอ เนื้อของเธอกลายเป็นเกราะ เมื่อเรามองดูชุดเกราะอย่างใกล้ชิดจะเห็นได้ว่าสร้างด้วยอาวุธขนาดเล็กจำนวนมาก การปรากฏตัวของหญิงสาวแข็งแกร่งขึ้น เมื่อร่างของหญิงสาวพัฒนาขึ้นฮานเซนก็มีพลังตอบรับกลับมาพลังนั้นมีเจตจำนงของอาวุธทุกชนิดมันทำให้ฮานเซนรู้สึกราวกับว่าเขาได้เรียนรู้เจตจำนงและทักษะดั้งเดิมที่สุดของอาวุธทุกชนิด มีประโยชน์เช่นนี้หรือไม่ฮานเซนมีความสุขมาก สำหรับฮานเซนความรู้นี้ไม่ได้มีประโยชน์ทั้งหมดเขารู้วิธีใช้อาวุธหลายประเภทแล้วเขาเพิ่งได้รับความรู้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วเขาเพิ่งรู้เกี่ยวกับประเภทอาวุธที่มากขึ้น มีประโยชน์ร่างกายของฮานเซนได้รับการชำระล้างด้วยอากาศของอาวุธทุกประเภทมันไม่ได้ช่วยเพิ่มอัตราเบรกเวิลด์ของเขาแต่มันทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้น บนท้องฟ้า33ดวงมีแสงส่องมาที่หญิงสาวเธอพัฒนาเสร็จแล้วและถูกดูดเข้าไปในแสงสว่าง ฮันเซนคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์เขาควรได้รับการเคลื่อนย้ายด้วยแต่ความสัมพันธ์ของเขากับเด็กหญิงตัวเล็กๆนั้นพิเศษ หญิงสาวไม่สามารถผสมผสานเครื่องหมายของเขาเข้ากับจิตวิญญาณของเธอแต่เขาสามารถผสมผสานเครื่องหมายวิญญาณของเธอได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นจีโน่แท็บเล็ตจึงไม่เชื่อว่าฮันเซนเป็นทหารศักดิ์สิทธิ์ของหญิงสาว